อะไรตื่นเต้นอะไร
เอ้า มะพร้าวตาเดียวไง
โอ้ไม่เคยเห็นเหรอ
อืมบ่เคยเห็นโตจริง
โอ้ที่ฝั่งไทยเขาถือยังไง
เออ โบบ่ได้ว่าถือเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบมันเป็นแนวหายากล่ะเขาก็บอกว่าต้องมีของไหมปกติบักพร้าวมันต้องมีสามตาแม่นบ่ค่ะ
อ
อันนี้มันืมีแค่ตาเดียวเขาก็จะบอกว่ามันเป็นอีหยังเป็นของขลังบ่เขาเอามาเฮ็ดเป็นของขลังแม่นบ่
ม โอ้ น่าจะใช่ อันนี้เป็นของคุณแม่น้องนาก็ไม่รู้จักมันจะมีหลายอย่างมากเลย
ของขลังที่เป็น เอ้า ข้างในมีน้ำด้วยเหรอ
สาธุเลย
นี่เห็นไหมมีน้ำอะไรเหรอ
สาธุ อันนี้เอิ่นใบหยัง โอ้น้องป๊อบรู้จักเบี้ยแก้ด้วย
นี่นี่แหละ ใช่
อันเขาเรียกหอยเดินได้นะเนี่ย คุณแม่เคยบอก
นี่ เขาเรียกเบี้ยแก้บ้านป๊อบเรียกเบี้ยแก้ต้องไปปลูกเสกเขา
น้องนาเห็นไหมนี้เราต้องเอาไปแล้วล่ะ คุณแม่ไม่เห็น
ทำไม
อันนี้ไง
คือใบอะไร
โอ้คุณแม่เขาดูอยู่นะคุณปิดกล้องก่อนเลย
โอ๊ย
ใบอันนี้มันได้หลายขวดเลยนะมือแดงเนี่ย สบายด
สวัสดีค่ะ
ี สบายดีท่านผู้ชมเบิร์ดทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนาอยู่เฮือน จะสงพระอยู่เฮือนก่อนท่านผู้ชมจึงไปสงอยู่วัดเนาะ แต่ว่าแม่น้องนาหันเพิ่นสงแล้วก็ให้ของเฮาสงอ่า แนะนำตัวอีกเทื่อนึงเด้
ค่ะชื่อป๊อปค่ะ
อ่า
มาจากอุบลค่ะอยู่ประเทศไทยมาเที่ยวลาวค่ะ
อ่าชื่อน้องป๊อปท่านผู้ชมเพิ่นมาเที่ยวยามน้องนาเนาะก็ได้ไปเที่ยวน้ำตกแล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนกันแหละเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มาเฮ็ดบุญท่านผู้ชมมาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆนี่สมน้ำพระบ้านเฮาก็จะมีน้ำหอมจังซี่ท่านผู้ชมก็จะมีน้ำหอมมีดอกไม้จังซี่อ่ะแล้วก็อ่าอนุญาตพกสงขอพรจากเพิ่นจังซี่ดิก็จะมีหลายผ้าเลย
ทำบุญ อื
สาธุสาธุสาธุอ่าอันนี้ก็จะแม่นห้อยอ่าฟ้ามือฟ้าเท้าหรือเอิ่นว่าตามภาษาบ้านเฮาก็เอิ่นฟ้าตีนนะท่านผู้ชมอ่าของแม่เฒ่า
ม อืม
ของแม่เฒ่าก็คือเป็นแม่ของแม่น้องนาเนาะเพิ่นจะแบบเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วจังซี่เฮาก็ได้เบิ่งเก็บไว้เบิ่งจังซี่นะคนรุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งแต่ว่าเฮ็ดปะไว้ตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่จังซี่นะอ่าอยู่บ้านเจ้ามีบ่แบบนี้
อืม ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
อืม
แล้วก็น้ำหอม
อืม
อ่า ผ้าอันนี้ก็จะมีผ้าหลายแบบเลยท่านผู้ชมผ้าจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยก็มี ที่ได้แต่ว่าน้องนาวบ่ได้คอยเก็บไว้เองก็จะมาฝากไว้อยู่ห้องพระกับคุณแม่แบบจังซี่
อืม
ยามอ่าปีใหม่เฮาก็จะเอาเพิ่นออกมาหดซน หดสงเนาะท่านผู้ชมเนาะหดสงหรือว่าทำความสะอาด ให้เพิ่นแบบจังซี่นะ อ่า
อืม
อันนี้ก็แม่นใบเงินที่แบบ เฮาเขียนยันต์ เรียกทรัพย์อิหยังจังซี่เดะ
อืม
แต่ว่าคันเขียนยันต์แบบนี้ตามความเชื่อบ้านเราเพิ่นก็จะบ่ให้เอาไปใช้ ก็จะมีใบนี้แหน่ อันนี้เอิ้นใบหยัง
ยี่สิบ
โอ้ใบยี่สิบบาท
ใช่
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะนี่ท่านผู้ชม
เป็นรุ่นเก่าแล้ว
เป็นรุ่นเก่าเหรอ
ใช่
โอ้ คุณแม่เพิ่นก็จะมักสะสมของเก่าแก่แบบนี้แหละท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมีแต่รุ่นแม่เฒ่าหรือว่ารุ่นพ่อเพิ่นเดี๋ยวจั่งซี้ ที่เพิ่นมักเก็บไว้น้องนางก็บ่รู้ว่ามีหยังแหน่เด้อเด้อท่านผู้ชมเด้อมีจะมีตะกรุดมี ผ้าอิหยังหลายอย่างขออนุญาตเด้อให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ใบสองเหรียญนี่ก็ ความเชื่อว่าแนวใด
ไม่มีความเชื่อ
ไม่มีความเชื่อเหรอ ก็จะเป็นแบบ
ทำไมอยู่นี่มีความเชื่อเหรอ
ใช่ อะ
เอาพูดไม่จบความเชื่ออะไรคะ
<laughs> จะเป็นใบหายากแล้วก็เป็นเลขสองมันเฮงอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่นี่เขาถือเหรอคะ
ใช่
อืม
อะไร
ให้ส่งน้ำพระไหม
เขาก็จะทำแบบนี้
อืม
เนี่ย
อ๋อ
ขอพรจากเพิ่นเพิ่นให้พรเฮาแหละเฮาก็ว่า อิหยังก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดี สุขภาพแข็งแรงตลอดปี เฮงๆรวยๆมีแต่คนรักคนแพงอย่างเงี้ยเอา ค่ะเอาเดี๋ยวสิเว้าจั่งใด
เอาก็ส่งไปเลย
ถึงไปเลยเหรอบ้านเจ้า
อืม ไม่บ้านป๊อปน่ะต้องไปส่งอยู่ที่วัดไม่ได้ส่งอยู่บ้านอยู่ดี
โอ้เป็นถ้าพระ
แต่ป๊อปนะไม่รู้ว่ายายทำไหมแต่ว่าอยู่โน่นก็คือ
โอ้ เขาต้องทำคุณยายเขาต้องทำแหละ
มี บ้านป๊อปเอิญตกปะทายอ่ะเป็นดินน่ะ
โอ้มีมีมีเหมือนกัน
หม้อแล้วก็เอาไปวัดแบบนี้แล้วก็มีธงเสียบพร้อม
มี ท่านผู้ชม อันนี้น้องตาดำเพิ่นอยากได้อันนี้ เพิ่นเอิ้นว่าแขวอีหยังอย่างนี่เนาะ น้องนางก็บ่จื่อมีหลายอย่างท่านผู้ชมนี่ อันนี้คืออะไร เห็นชัดไหมตากล้อง เห็นชัดเหรอ อ่ะมาให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆอันนี้ก็แม่นของ เอฟ ซี ฝั่งไทยเด้นี่ เพิ่นเอิ้นว่าพระพระอันนั้นอิหยังเกาะ เอฟ ซี ฝากมาท่านผู้ชม ตรงนั้นก็บ่ค่อยรู้เรื่องพระเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่ามีจิตใจแบบเมตตาแบบอยากมักมักซื่อๆหั้นน่ะ มีความมักพระซื่อๆแบบมีความแบบมักเครื่องรางของขลังจั่งซี้นะแต่ว่าบ่ค่อยรู้จักชื่อเพิ่นดอกว่าเพิ่นมีชื่อหยังแหน่จั่งซี้ อันนี้น่าจะแม่นพระอาจารย์สำเร็จรูป พระอะไร พระอะไร
นะ
ไม่รู้ นี่ขี้ตาพระท่านผู้ชม
โอ้ย ภาษาลาวเจ้าถามข่อย
เวลาเราเพิ่นบวชพระบวชหยังหั้นนะ เราก็เพิ่นก็จะเอาให้เราแบบซี้เราก็มาเก็บไว้
มา อ่านไม่ออกเป็นภาษาลาวนะเนี่ย
อืม อ่านไม่ออกเหรอ
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้พระหยังท่านผู้ชม อืมนี่ เอฟ ซี คนไทยให้ เป็นพระปิดตาอิหยังก็มีหลายองค์ แต่ว่าน้องนาบ่ได้ค่อยเก็บไว้ห้อง จะมาฝากกับคุณแม่ไว้จั่งซี้ท่านผู้ชม อะ อะไรเนี่ย นี่ โอ้ นี่พระจันทร์สะโงน จันทร์สะโงน
อืม
อันนี้บ่รู้ว่าหยังหนักหนัก
องค์
เหล็กไหลหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่ใช่เหรอ ของคุณแม่ท่านผู้ชมน้องนาก็บ่รู้ อันนี้เป็นของคุณพ่อเด้อ ท่านผู้ชมหลายคนที่ถามว่าพ่อน้องนาคือไผคือบ่เห็นจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะ พ่อน้องนาได้เสียชีวิตได้หลายปีเด้อท่านผู้ชม อันนี้เป็นของเพิ่น พ่อน้องนาเพิ่นจะแบบเป็นคนมักเข้าป่าหั้นนะ เพิ่นก็เลยจะมีแบบนี้ แล้วก็เครื่องรางของขลังแบบจั่งซี้หลายอย่างเป็นพิเศษเลย อืม อันนี้ก็เป็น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 พระไทยเด้นี่ อันน้องป๊อปหูบ่
อ๋อ อันไหนคะ
อันนี้องค์นี้
อัน องค์นี้เป็นรอห้าหรือเปล่า
รอห้าเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ คุณแม่เคยบอกอยู่แต่น้องนาไม่ไม่จือ
ใช่ค่ะ
อืม
พระปิยมหาราช
อืม
อันนี้เป็นพระศิวลี
อ๋อ
พระนาคปกอันนี้พระประจำวันอังคาร
นี่ แสดงว่าน้องป๊อปก็สายบุญนะ รู้จักหลายพระเลย
โอ้ยไม่ใช่คือเป็นความรู้ที่ต้องรู้ไหม <laughs> อันนี้
อืม
ค่ะแต่พระนาคปกเป็นวันเสาร์หรือเปล่าไม่ไม่มั่นใจแต่อันนี้คือพระประจำวันเกิดป๊อปไงวันอังคารก็เลยจำได้
โอ
อันนี้พระศิวลีส่วนมากจะอยู่วัดที่ไปธุดงค์อย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ตามวัดป้่า
้ โอ แมนแมนแมนเป็นพระธุดงค์
ใช่ค่ะ
โอ้ แสดงว่าน้องป๊อปนี่วันเดียวกับน้องนาเลยท่านผู้ชมวันอังคารคือกัน เพิ่นว่าวัน
น่าจะยกกันอะไร
<laughs> โอ้ว่าวันอังคารน่ะจะอยู่นำกันบ่ล่ะเป็นจะไรฉันมาว่าจังซั่น
<laughs> วันแข็งไงวันแข็งกับวันแข็ง
โอ้ วันแข็งกับวันแข็งเนาะ
อืม
ก็ดีแล้ว ไม่อ่อน นี่ท่านผู้ชมนะสิขออนุญาตถอดให้เบิ่งเด้อแต่ลำสาวลาวใต้เพิ่นเคยถอดแต่ว่าน้องนาบ่เคยถอดจักเทื่อเดี๋ยวเดี๋ยวสิถอดให้เบิ่ง
ระวังเด้อปากเด้อ
เด้อ
อ๋อ
น่าจะแม่นของแบบว่าเพิ่นถือเข้าป่าอ่าปกป้องเนาะ
อือฮึ
ข่าวสมัยตะกี้เพิ่นก็สิมีแบบจังซี่แหละท่านผู้ชมมีลาบมีอีหยังจังซี่เนาะคนตะกี้เห็นแต่ในหนังท่านผู้ชมเอ้ยแบบจังซี่นะเห็นแต่ในหนังก็จะพายแบบแสดงหนังไม่ต้องงง
ไม่ได้
เราจะถือไปเที่ยวด้วยวันนี้
<laughs> ไม่มีใครทำอะไรคุณหรอกเอาจริง
ท่านผู้ชมถ้าน้องนาถือแบบนี้ไปเที่ยวเขาเขาจะมองเราไหม
ๆไม่น่าถามเนาะคำถามเนี้ยไม่น่าถามมากกว่า
ถือไปจริงๆนะเนี่ย
โอ้ยอย่าตลกพี่นาเขาเอามาส่งน้ำแสดงว่าถือว่าเป็นของขลังนะเนี่ยถูกไหม
อะไร ของพ่อน้องนาเองไม่เป็นไรถ้าเราเป็นคนอื่นก็ไม่ควรถือนะแต่ว่าเป็นของคุณพ่อคงไม่เป็นไรหรอกนะท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม
เราจะเดินเดินด้วยกัน
<laughs> ไม่นะเราไม่รู้จักกันหนึ่งวันเลย
ไม่เราต้องทำอย่างนี้แล้วก็ไปส่งพระไงที่วัดเอออันนี้ตัวนี้ลืมบอกท่านผู้ชมอันนี้ลืมบอกก็จะเป็นกระโองโองที่แบบเพิ่นตบน้ำข้าวสมัยตะกี้นะของแม่เฒ่าเนาะ
เออ เออ อืม
อันนี้เพิ่นว่าหลายร้อยปีแล้วนี่
เหรอ
ใช่มันจะเป็นกระโองเขาเรียกกับโอ่งโอ่งทองหรือเปล่าท่านผู้ชมแต่ว่าน้องนาแม่น้องนาเพิ่นก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเบิดทุกอย่างเลยเนาะตอนนั้นเนาะแต่ว่าน้องนาก็จำบ่ค่อยได้พี่อันน้องป๊อกมีความรู้สึกว่าฮักองค์ใดไหนนี่
เอานี่บ่
ใช่พระในเนี้ยพระทั้งหมดเนี้ยรู้สึกว่ารักองค์ไหน
ได้นี่บ่ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่นาชอบเหรอ
ส่วนตัวเลยน้องนาก็มักพระได้ท่านผู้ชมเวลาเบิ่งเนี่ยเรารู้สึกสบายใจจังซี่นะ
เหรอ
แต่ว่าก็จะบ่มีความรู้หยังหลายเรื่องพระ
อันนี้หลวงปู่ทวดนี่
ก็มีแต่แบบ ฮะ
นี่หลวงปู่ทวดนี่
หลวงปู่ทวดอันนี้ท่านผู้ชมแม่นบ่หลวงปู่ทวดอืม
เออ หลวงปู่ทวด
อันนี้ล่ะ
เขาว่าเราอันนี้ได้ได้นี่
หืม
ยางบนผิวน้ำ
โอ้ย่างได้บ่ย่างบนผิวน้ำได้เพิ่นว่าตัวนี้ท่านผู้ชมแม่นบ่
แม่ แมน อภินิหารเพิ่นแบบ
เฮาเวลาเฮาใส่นี่บ่เฮาก็ย่างบ่
บ่แม่นหมายถึงโตเพิ่นอือเขาว่าเขาเห็น
เพิ่นนี่บ่ โอ้สาธ
เอุอเขาเจ้าอยู่ฝุ่นเขาเจ้าถือกันหลายเด้ศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้นะ
โอ้
เออ
เราต้องใส่คอแล้วล่ะใช่ไหมองค์เนี้ย
ก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธา
อันนี้
อันนี้โบก็ไม่ค่อยรู้จัก
โอ้อันนี้พระปิดตา
อืม
พระปิดตา พระปิดตานี่เพิ่นจะเอาไว้แบบว่าแนวใดท่านผู้ชมพระปิดตานี่
ไม่รู้ ไม่ค่อยศึกษากับพระปิดตาเท่าไหร่
บางคนบอกว่าไม่ดีบางคนบอกว่าดีอย่างเงี้ยน้องนาก็จะ
ดี เมื่อกี้บอก
ไม่รู้จะเชื่อใคร มันขึ้นกับความเชื่อเหมือนน้องป๊อบบอกนั่นแหละเนาะ
อือฮึ
เรารู้สึกรักอันไหนเราก็อย่างเงี้ย
เออเพิ่นก็เก็บมาเบิดจั่งซี้บ่แบบอันได้บูชาคือคือเอามาขนมาทุกเหรียญเลยแม่นบ่
ฮะ <laughs> คนละทุกเหรียญอะไร ฮะ
ฮะแบบนี้เขาบ้านเขาเรียกเหรียญไง
อู้น้องนาเห็นไหมนี้เราต้องเอาไปแล้วล่ะ <laughs> คุณแม่ไม่เห็น
ทำไม
อันนี้ไง
คือใบอะไร
โอ้คุณแม่เขาดูอยู่นะคุณปิดกล้องก่อนเลย
โอ้
ใบอันนี้มันได้หลายขวดเลยนะมือแดงเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ใบอะไรท่านผู้ชมรู้ไหม
อันนี้ใบล้านหรือใบแสน
ใบใหญ่ที่สุดในของลาวเลยใบเนี้ย
เหรอ ใบล้านบ่
ทำไมคุณแม่เขาเอามาเขียน
ล้านบ่เนี่ย
ไม่ใช่ใบล้านใบหนึ่งแสน
เออหนึ่งแสน
ใบใหญ่ที่สุดของลาว
แม่นบ่นี่คือใบใหญ่ที่สุดแล้วอืมใบแสน
ร้านที่เราจะไปนี่มันได้หดคู่ปวดด้วยนะ <laughs> อันนี้
นี่คือบ่
ดูหน้าท่านผู้ชม ก็คงจะคิดว่าจะทำจริงๆนะเนี่ยคุณแม่ดูอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะเนี่ย เอาเหรอ
เอาเก็บไว้
โอเคบาย
<laughs> เจ้าเสียมาเล่นเฮ็ดหยัง
น้องป๊อปก็เชื่อจริงๆนะผู้ชมน้องนาไม่ทำหรอก ตอนนี้น่ะ
<laughs>
ถ้าปิดกล้องก่อน โอ้ก็แปลกดีเนาะคุณแม่เอาใบใหญ่มากเลย มาทำเขียนอย่างนี้
อืม
ถ้าทำเขียนอย่างนี้ตามความเชื่อเขาไม่ให้จ่ายนะท่านผู้ชมเขาจะเก็บไว้อย่างเงี้ยเก็บไว้เลย มือแดงก็น่าจะไม่เห็น <laughs> อ่ะ คุยหยอกดินเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้อพระอาจารย์เด้อปีใหม่
เอาไปไว้ที่เดิม
happy happy เนาะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าสุขสันต์วันปีใหม่บ่ให้โศกให้เศร้าได้เพิ่นว่าท่านผู้ชมเอา
อืม
คุยหยอกกันเด่น เอาสาธุเบิดทุกองค์เบิดทุก อ่านี่เด้ออ่าน้องป๊อบขอพรว่าจังไหนมาเที่ยวปีใหม่แล้วอยากอยากอยากขอพรหยังบ่ปีนี้อยากได้หยังแหน่อยาก
รวยๆเฮงๆก็พอแล้วไหม สุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรง
สุขภาพ สุขภาพต้องมาก่อนนะ
โอเค
สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะ
ค่ะ
สาธุ สาธุแล้วท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมคือกันเด้อที่ติดตามส่งน้องนาพาทัวร์ อ่าหรือว่า อ่า
อืม
ผู้ที่ ให้กำลังใจเราตลอดจั่งซี้นะท่านผู้ชม ก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเบิดทุกท่านเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สงพระอยู่เรือนน้องนากับ อ่าน้องป๊อบ
น้องค่ะ
อ่าเพิ่นมาเที่ยวเป็นคนไทยมาเที่ยวลาว เดี๋ยวเราสิพากันไปเที่ยวไสต่อก็ฝากเป็น อี พี ต่อไปคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อสบายดีปีใหม่บ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ย สวัสดีปีใหม่ลาวด้วย
<chuckles>